สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้แยมสโตนตัวใหม่กัน วันนี้ก็จะเป็นนี่เลย นักธนูแห่งสายลมแยมสโตนนะครับ โอ้โห ตัวเนี้ยตอนที่ไม่มีแยมมันก็เก่งอยู่แล้ว เก่งมากๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้มีแยมจะดีขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวไปเราไปดูกัน ตัวนี้นะครับเป็นคุกกี้เกรด legend สายโจมตีระยะไกลตำแหน่งก็จะเป็นแนวหลังนะครับธาตุก็คือธาตุลมเหมือนเดิมเป๊ะ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือ skill ที่แบบไวมาก cool time skill แค่ หก วินาทีนะครับ โอ้โห อย่างตึง อ่ะ ต่อมาเราไปดู skill เดิมก่อน สายลมสุดท้ายนะครับ หลังจากที่แปลงร่างพร้อมกับลบล้าง debuff ของตัวเองออก ก็จะยิงลูกธนูแห่งพายุ เพื่อผลักให้ศัตรูออกและทำให้ stun นะครับ นี่คือจุดเด่นเลยใช่ไหม พร้อมทั้งมอบเอฟเฟกต์ล่องลอยสายลมกับ debuff ผู้ไล่ล่าให้ ขณะแปลงร่างจะอยู่ในสถานะมีภูมิคุ้มกันต่อ debuff ที่ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ ยกเว้นเอฟเฟกต์ block buff นะ และจะยิงธนูแห่งผู้ไล่ล่าเมื่อทำการโจมตีนะครับ ลูกธนูแห่งผู้ไล่ล่าจะโจมตีศัตรูสูงสุด ห้า ตัวก็คือทั้งทีมแหละ ถ้าเป็นการเล่น พี วี พี นะ ตามลำดับพลังโจมตีสูงสุด และจะมอบ debuff ล่องลอยสายลมกับ debuff ผู้ไล่ล่าให้แก่ศัตรูที่ได้รับความเสียหายนะครับ นอกจากนี้เมื่อ debuff ผู้ไล่ล่าซ้อนทับสูงสุด ก็จะระเบิดและสร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดให้เป้าหมาย และสร้างความเสียหายระเบิดให้กับศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับ รวมถึงมอบ debuff ล่องลอยแห่งสายลมให้อีกด้วย อีกทั้งจะมอบ buff พายุให้กับตัวเอง ในทุกครั้งที่ลูกธนูแห่งผู้ไล่ล่านะครับ อ่าโอเค ในตอนท้ายจะปลดปล่อยสายลมสุดท้ายซึ่งจะเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายบางส่วนของเป้าหมายนะครับ อ่ามีเจาะทะลุแน่นอน และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูตามสัดส่วนจำนวนการซ้อนทับของพายุของตัวเองนะครับ นอกจากนี้ศัตรูที่รับความเสียหายก็ถูกทำให้อยู่ในสายลมหมุน คุกกี้นักธนูแห่งสายลม ผู้ไล่ล่าความมืด จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น โอเค ก็คือแบบต้นเกมได้เปรียบด้วยนะ ความเสียหายสูงสุดตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ต่ออยู่ที่ สามแสน ทุกคน อ่ะ ต่อมาเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆที่เลเวล เก้าสิบ นะครับ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาเปลี่ยนร่างเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด วินาทีนะครับ สายลมบริสุทธิ์เพิ่มการลดความเสียหายของตนเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วิ เมื่อโจมตีปกติเพิ่มความเร็วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ ห้า อันนะครับ ต่อมาเป็น buff ลูกธนูแห่งพายุนะ ความเสียหายธาตุลม หนึ่งร้อยแป สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เพิกเฉยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ stun สองจุดห้า วินะครับร่องรอยสายลมและความเสียหายที่สร้างแก่คุกกี้เพื่อนร่วมทีมอ่านี่คือดีมาก มี skill ธาตุลมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบ วิลดความเสียหายที่สร้างแก่เพื่อนร่วมทีม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์พายุจะเพิ่มการเพิกเฉย การลดความเสียหายของตัวเอง สองเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินาทีนะครับ และเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการซ้อนทับนะครับ ก็คือซ้อนทับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า อันนะ แล้วก็ลูกธนูแห่งผู้ไล่ล่า ความเสียหาย เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธาตุลมของพลังโจมตี บวกความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตอีก เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ไล่ล่า เจ็ด วินาที ซ้อนทับสูงสุดก็คือ สาม อัน ความเสียหายต่อเป้าหมายไล่ล่า ถ้าเป็นคุกกี้นะเสียหายคงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ถ้าเป็นอื่นๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ความเสียหายระเบิดผู้ไล่ล่า สองร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็ cool time ของผู้ไล่ล่าทำงาน หนึ่ง วินาทีนะครับ ร่องรอยสายลมและความเสียหายที่สร้างแก่คุกกี้เพื่อนร่วมทีมที่มี skill สายลม แปดเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วิ และความเสียหายที่สร้างแก่เพื่อนร่วมทีมอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้าย สายลมสุดท้ายความเสียหาย เก้าร้อยห้าสิบแปด ของพลังโจมตี บวกเสียหายเพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุลมและต่อ buff พายุ หนึ่ง อัน เพิกเฉยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาต่อเนื่องของสายลมหมุน สองจุดห้า วินาที ไม่รับผลใดๆจากเอฟเฟกต์การลด debuff คือ skill เดิมอ่านก็ตึงอยู่แล้วมี damage เป็น damage หมู่นะครับ แล้วก็มีปกป้องเพื่อนในทีม มีการอ่าไม่โดน debuff ลด debuff ตัวเองและต้นเกมเนี่ยพลังชีวิตเพิ่ม damage เพิ่มด้วยนะครับ และมี debuff ที่ซ้อนทับเยอะมากนะตัวเนี้ย skill เดิมก็ดีมากอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูไอยาสโตนกันนะครับ ว่ามันเพิ่มตรงไหนอ่ะวัตถุดิบในการสร้างนะก็จะเป็นผลึกน้ำตาลสีฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้อัญมณีแห่งชีวิตคุกกี้นักธนูสายลมไปหาจากสมรภูมิแห่งการพิสูจน์นะครับ ของตัวมันเองเลย ต่อมา cool time เดิมก็จะอยู่ที่ หก วินาทีนะครับ นี่นะ เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์การปลุกกันว่าจะอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เอฟเฟกต์ผู้นำอันเนี้ยทำแค่บวกหนึ่งมันก็ได้แล้ว หากกำหนดให้นักธนูสายลมที่มีที่มียาสโตนเป็นผู้นำนะครับ ในทีมต่อสู้จะได้รับเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ สายลมชักนำเพิ่ม knockback ในการโจมตีปกติของคุกกี้ที่มี skill ธาตุลมนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มพลังโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อความเร็วการโจมตีของคุกกี้ที่มี skill ธาตุลม สิ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มต่อสู้ก็จะมีการเพิ่มความเร็วของคุกกี้ที่มี skill ธาตุลมนะครับ คือมัน buff ธาตุโดยเฉพาะ แต่ว่าเรื่องธาตุตรงนี้อาจจะมีข้อจำกัดคือในปัจจุบันธาตุลม meta มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ดังนั้นอาจจะไปเป็นในโหมดอื่นหรือเปล่าที่เข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นการลงด่าน episode ต่างๆ และก็หอคอยนะครับในพวกนี้นะ นารีน่าอาจจะต้องรอเช็คอีกที แยมสโตนทำให้พลังสายลมแกร่งขึ้นและเปลี่ยน skill อีกทั้งได้รับ อาสายลมพิทักษ์ที่จะเพิ่มการลดความเสียหายเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น ลูกธนูแห่งผู้ไล่ล่าจะแกร่งขึ้นและจะเพิ่มจำนวนลูกธนูที่ออกมานะครับตามจำนวนการเพิ่มความเร็วการโจมตีระหว่างกายร่างรวมถึงลูกธนูแห่งผู้ไล่ล่าจะสร้างความเสียหายในบริเวณให้กับเป้าหมายรอบๆที่ถูกโจมตีนอกจากนี้ cool time จะลดลงหลังจากที่เปิดใช้งานเอฟเฟกต์ผู้ไล่ล่าโดยจะได้รับ buff สมรภูมิมรสุมโหมกระหน่ำนะครับ เมื่อ buff พายุซ้อนทับสูงสุดสายลมสุดท้ายที่ปล่อยออกมาในตอนท้ายจะเปลี่ยนเป็นลมหมุนสุดท้ายและพัดผ่านแนวศัตรูอย่างรวดเร็วและจะเกิดพายุหลังมรสุมซึ่งทำให้อยู่ในสถานะ มรสุมโหมกระหน่ำ ที่จะเกิดความเสียหายเพิ่มเติมในพายุหลังมรสุมนะครับโอ้ยอันนี้ดีขึ้นเยอะนะเติมขึ้นมาใหม่ใช่ไหม สายลมพิทักษ์นะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มการลดความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมาก โอ้แทบจะไม่ต้องใส่ออฟลองเลยถ้ามึงเล่นแบบนี้ต้นเกมได้เปรียบนะครับลดหกอ่าลด หกเปอร์เซ็นต์ คืออะไรวะน่าจะลด debuff ใช่ไหมมันน่าจะเขียนตกอ๋อลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามวินาทีคือแบบ ต้นเกมพอลดไปสามวิมันก็ลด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 เปอร์เซ็นต์ลงไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือเน้นต้นเกมได้เปรียบนะว่าไปลูกธนูแห่งผู้ไล่ล่าสุดแกร่งนะครับความเสียหายเป้าหมายรอบบริเวณถ้าเป็นคุกกี้เนี่ยเสียหายเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตามสัดส่วนอัตราการเพิ่มของความเร็วการโจมตีนะครับเสียหายเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตามสัดส่วนอัตราเพิ่มขึ้นของความเร็วการโจมตีนะครับอืมก็คือถ้ามีความเร็วการโจมตีอ่า เอฟเฟกต์ตรงนี้ก็จะได้เพิ่มมากขึ้นลดลงไปตามนี้เลยที่ไม่เขียนนะครับ cool time ผู้ไล่ล่าจะลดลง ศูนย์จุดห้า วิเพิ่มเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดีว่ะเออความเร็วการโจมตียิ่งเยอะก็ยิ่ง cool time อ่ะแน่นอนนะครับ มรสุมโหมกระหน่ำเพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุลม สามสิบเก้า อัตราคี หนึ่งจุดเจ็ด นาน สามจุดห้า นะครับซ้อนทับ หนึ่ง สิบ อ่ะ สิบห้า อัน แล้วก็ลมหมุนสุดท้ายนะครับเสียหายลมหมุนสุดท้ายใน เก้าร้อยห้าสิบแปด ของพลังโจมตีใส่เพิ่มเติม ห้าสิบ ต่อพายุ หนึ่ง อันเพิ่มเฉลี่ยการลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเวลาต่อเนื่องของลม ใช่ไหม สองจุดห้า วิไม่ได้รับผลใดๆจากการลด debuff ความเสียหายพายุหมุนนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมของพายุหลังมรสุมนะครับ เสียหายเพิ่มเติม ร้อยสิบ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตี ต่อ buff มรสุมโหมกระหน่ำหนึ่งอัน คือออฟลองเนี่ย ที่เราอ่านมาก็คือแบบมันจะเน้นความเร็วเพื่อที่จะไปกดค่า cool time ลงไปอีกนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นไปอีก ต่อมาเป็นเอฟเฟกต์อัปเกรดละกัน ถ้าเป็นอัปเกรดแยมสโตนที่สิบเนี่ย พายุหลังมรสุมจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ก็คือมันแรงขึ้น ถ้าเป็นบวก ยี่สิบ นะครับ มันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธาตุลมอีก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราคริ เมื่อ อามรสุมโหมกระหน่ำทำงานขึ้น แม่งไม่คุ้มอ่ะ อัพ ยี่สิบ ไม่ค่อยคุ้มนะ เพิ่มนิดเดียว แล้วก็ความเสียหาย อ่า ถ้าเป็น สามสิบ นะครับ เสียหายเท่ากับ สี่สิบเจ็ด โอ้โห ของพลังโจมตีตามสัดส่วน อัตราการเพิ่มขึ้นของความเร็วการโจมตี เพิ่มความเสียหายเท่ากับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตามสัดส่วน อัตราการเพิ่มขึ้นของความเร็วการโจมตีนะครับ คือความเร็วเยอะก็แรงมากขึ้น แต่จะคุ้มหรือเปล่าวะกว่าจะถึง สามสิบ และระหว่างทางนะครับ ตามดาวก็จะได้ตามนี้เลยทุกคนมาอ่านได้นะ เนี่ยก็เก่งขึ้นตามดาว สองดาว สองดาวก็จะได้ในเรื่องของ อ่า อะไรวะ เพิกเฉย หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าคุ้ม แต่ถ้าไกลกว่านี้ก็ต้อง ก็ต้องแบบใช้เวลานานหน่อย เออ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ออฟลอง ผมไม่แน่ใจว่าต้องเปลี่ยนไหม แต่ว่าตามหลักแล้วเขาใส่เพิกเฉยนะ เออ ในการเล่นนะใส่เพิกเฉย ส่วนอันเนี้ย ออฟลองที่แนะนำก็จะเป็น cool time ความเร็วนะครับ สองอย่างเนี้ย แล้วก็ลดความเสียหาย แต่ว่า cool time นะครับ ถ้าไปกับบิสกิต อ่า ท็อปปิ้งที่เป็นความเร็วเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเปลี่ยนไปเอาจากทาร์ตแทนแล้วกันนะครับ เป็นความเร็วแบบนี้เลย ทุกคนดูกันว่า เอ้ย ใส่ ใส่ อ่า ความเร็วเพิ่มแบบนี้มันจะช่วยได้เยอะขนาดไหนนะครับ ไปดูจุดเด่นกัน ผมได้ลองมาแล้วนะครับ ในการเล่นลงด่านเนี่ยโคตร perfect เลย เออ มันสามารถดันยันจบ episode อ่ะไม่ episode หอคอยอันใหม่ได้นะครับ ผมจับมาเองกับมือแล้วก็เล่นจบให้ทุกคนได้ดูไปแล้ว สามารถไปย้อนดูคลิปผ่านหอคอยได้นะครับ อยากจะบอกว่าของจริงมากๆตัวนี้อ่ะถ้าจะไปกับเซตที่มันสนุกสนุกนะครับ แนะนำเป็นตัวที่เพิ่มเรื่องของความเร็วนะครับ มันก็จะทำให้เจ้าตัวนี้มันได้เอฟเฟกต์ที่แกร่งมากขึ้นนั่นเอง เอาสายเวทไปแล้วกัน อืม แบบนี้ แล้วก็โดเอลเหรอ โดเอลไม่เอาดิ เอาเป็น Eternal อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองลงด่านตึงๆให้ดูแล้วกันนะครับ ดูเอฟเฟกต์ของเจ้านี้เป็นหลัก อีกอย่างคือแบบถ้ามันไปกับธาตุลมหลายๆตัว มันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าธาตุลมอย่างที่เราบอก meta จริงๆนะครับ มีน้อยมาก ดังนั้นการจะเล่นเขาเนี่ย ก็ต้องแบบ อ่ามีข้อจำกัดเล็กน้อย คือไปกับสายลมได้ถ้าเป็นลงด่านหรือว่าหอคอยนะแต่ถ้าเป็น arena อะไรพวกนี้น่าจะยากครับ arena ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว meta เก่าแค่บางตัวนะครับ เนี่ยรอบ cool time ก็คือจุดเด่นมากๆเลย แค่ไม่กี่วินะครับ และ skill ออกได้ถี่มากๆ โอ้โห สิบแปด ยี่สิบแปด master นะครับ มันตีเป็นขนมอ่ะ อันนี้คือยากมากนะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่แบบของไม่แน่นนะครับ ดูมันยิงแบบชิวอะ damage คือได้มากครับ แต่ว่าผมดาวตันแล้วไง เออ ดาวดาวของเขาตันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าบิสยีทจะเป็นยังไงนะครับบิสยีทก็ตึงในหลายๆด้านนะครับ หลายคนบ่นกันว่าหลังๆมันยากใช่ไหมแต่ว่ามันจะเป็นทีมเฉพาะทางนิดหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าจะใส่เจ้าเนี่ยมาแล้วมันจะช่วยได้มากขนาดไหนอ่ะสิบสองถูกแล้วนะครับบิสยีทนะอ่ะจับเจ้านี่มาแทนกรีนทีมูสไปเลย ปึ้งปึงแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งนะครับ ให้มันครบทุกตัวก่อนอ่ะดูกันคืออัตราความเร็วการโจมตีจะมีผลกับค่าของ cool time ด้วยนะครับ แล้วก็ค่าของพลังโจมตีตาม buff ที่มันกำหนดมาในยามสโตนด้วยนะ ดังนั้นครับออฟลองที่แนะนำจริงๆจะเป็นความเร็วแล้วก็พลังลดความเสียหายนะครับ โจมตีพวกนี้ใช้ได้หมดนะ และ cool time จริงๆ cool time มันไวอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยทุกคนอาจจะดูดูจังหวะครับ รอบ cool time อ่ะหลังจากที่มันโจมตีเสร็จแปลงร่างเสร็จนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสี่วิขนาดเราไม่ได้มีออฟลอง cool time เลยนะครับ ดังนั้นเรื่องการลงด่านเนี่ยผมมองว่าสบายมากๆ โคตรโหดนะครับ เนี่ยดูด่านยากๆใน episode ทวีปบิสยีทนะครับ ที่หลายคนจัดกันหัวหมุนเนี่ย มันฝ่าง่ายอ่ะ <laughs> และจุดเด่นของเขาคือ damage หมู่ที่มีการซ้อนทับ buff ซึ่งมันครบจบในตัวเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าในการลงด่านนะ เดี๋ยวเราดูเล่า skill ห้าวินะครับ ห้าวิปริมปิมโดยที่ไม่มีออฟลอง cool time ถ้ามี cool time กับอ่าความเร็วมากกว่านี้ ผมว่าเผื่อสามวิสองวิเป็นไปได้นะครับ เออ หรือบางคนใส่เป็น topping cool time ยังได้เลย เจ้าตัวนี้ก็จะไวมากอ่ะ ก็เป็นการเน้นด่านโดยเฉพาะครับสำหรับเจ้านักธนูสายลมอ่ะอีกอย่าง อีกอย่างที่อยากให้ดูคือหอคอย ซึ่งหอคอยส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับเขามีการปรับใหม่ และเจ้านักธนูนะสามารถไต่หอคอยได้ชิลมากๆ เอาเอาด่านไหนดี ด่านสุดท้ายเลยละกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะติดอะไรไหมแต่คิดว่าไม่ติดอันนี้น่าจะเห็นศักยภาพมากสุด เพราะเป็นธาตุลมตามที่เขาระบุเอาไว้นะครับ จะดูแบบนี้ต้องดูที่แบบการลงด่านเนอะเพราะว่าใน arena เราน่าจะเข้าใจกันว่ามันเป็นยังไง มันมันน่าจะยากแหละเดี๋ยวขออนุญาตเรียก อ่าเรียกของสักครู่นะโอเค ทุกคนอันนี้จะเป็นหอคอยสุดท้ายนะครับชั้นที่สองร้อยห้าสิบ พอมันได้ buff ธาตุลมปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่าตึงขนาดไหนวันที่ผมเล่นนะครับที่เล่นผ่านแยมสโตนยังไม่ตันเลยอะเพิ่งจะเลเวลหนึ่งเองตอนนั้นน่ะมันยังแบกทีมได้ขนาดนี้เดี๋ยวดูกันว่าแยมที่เยอะขนาดนี้กับสมบัติที่เป็นธาตุลมเนี่ยฝ่าได้ขนาดไหนนะครับ วันนั้นเวลาเหลือประมาณ สามสิบ สี่สิบวิเอ้ยสามสิบวิไม่ก็ยี่สิบมั้งไอ้ดิเนี่ยดูกันว่ารอบนี้มันจะดีขึ้นมากขนาดไหนนะครับ มันได้เรื่องของธาตุลมตามที่ระบุไว้อ่ะนี่อีกนะครับสมบัติสมบัติอ่าผ้าคลุมธาตุลมนะ โอ้ ด่านสุดท้ายแล้วย้ำนะด่านสุดท้ายครับดูเหมือนจะตึงมากๆด้วย แต่นักธนูเขาเจาะเข้า ใช้ทีมเฉพาะทางนะครับในการเล่นหอคอยคือเจ้าเนี่ยมันถูกอัปเกรดมาในการไต่หอคอยโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะโอ้โหแรงว่ะคือรอบก่อนนะครับตอนแยมสโตนไม่ตันเนี่ยทำไมตกใจด้วยเพราะรอบนั้นน่ะกว่าจะใกล้ตีบอสตายอ่ะเวลาแทบจะไม่เหลือแล้วนี่ อือหือ สามสิบกว่าวินะครับ ขนาดไม่มี cool time อ่ะนั่นไง ดังนั้นครับแยมสโตนเนี่ยอีกอย่างที่สังเกตได้คือมันแรงขึ้นแต่ว่าไม่ต้องทำเยอะมันก็เห็นผลนะครับสามารถผ่านได้เออ ผ่านได้ครับ นี่นะ damage นะครับดังนั้นตัวนี้จุดเด่นเลยก็คือหอคอยเนี่ยแบกสบายจบ ตัวเดียวนะครับจับใส่ทีมถ้าใครไม่มีตัว meta ใหม่ๆตัวนี้ดันหอคอยได้ใครจะเก็บอย่าลืมมาเก็บกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวเอาสักหน่อย arena ตามตรงว่าผมไต่มา สองสาม วันและแล้วก็อยู่ใน rank สูงๆบาง ไอ ดี นะครับไม่เจอ ไม่เจอเขา เนี่ยผมก็เลยปล่อยไว้ก่อนเพราะยังไม่ได้เจ้าตัวใหม่ใน ไอ ดี นี้นะครับไอ้เจ้าเจ้าอะไรไอเนี่ยต้นไม้พันปีเนี่ยทุกคนถ้าดูกันที่ top ร้อยหรือว่า top เซิร์ฟนะครับการจัดทีมเขาจะยังไม่ใส่นักธนูมาเพราะ skill อะไปทางลงด่านจ๋าและข้อกำหนดคือไปกระธาตุลมซึ่งธาตุลมมันมีที่ไหนใน arena เนี่ยทีม meta หลัก meta เก่าอะไรพวกนี้ไม่มีธาตุลมเลยดังนั้นนะครับผมคิดว่าทีมธาตุลมนะน่าจะยากและถ้ามันจะมาแทนเนี่ยจะแทนตัวไหนได้ล่ะเนี่ยก็ต้องเป็นชาโดใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนดู เออเอฟเฟกต์ผู้นำเขาปรับได้นะ ปรับเอฟเฟกต์ผู้นำได้นะครับแต่ว่าจะไปสู้กับใครไหวอ่ะถูกไหม เนี่ยเดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะครับบน rank ที่มันไม่ได้ตึงมากแต่จะตีคนที่เป็น meta อันนี้ก็เป็น meta เก่า ดูกันว่าเจาะเข้าไหม อืม สองสามตาก็รู้เรื่องแล้วครับไม่ต้องลองอะไรเยอะแยะนะธนู คือถ้าเป็น skill เนี้ยเมื่อประมาณ สามสี่ patch ก่อนผมว่ามันโคตรตึงอะแต่ว่าในปัจจุบันนะครับมัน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 คงจะยากมาก เนี่ยเห็นไหมต้นเกมเออต้นเกมอีกอย่างคือความอึดนะครับนี่โอ้โหมันก็เจาะเขาเข้าอ่ะ แต่ว่าทีมโดยรวมนะครับมันมันโชว์ศักยภาพดีอยู่แล้วและ rank ก็ไม่ได้สูงไงถ้าเป็น top serv จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะไม่เข้าเลย การโจมตีนะครับเห็นไหมรอบ skill มันไม่ได้สู้กับตัวใหม่ๆได้เลยอะตัวใหม่ๆเนี่ยแค่ไซเลนซอลสามดาวแล้วโอ้โหตีสิบห้าล้านลิลลี่ตึงกว่าทั้งที่แบบรอบ cool time เขาไวด้วยนะครับดังนั้น arena อาจจะยากนิดหนึ่งในการจับมาใช้งานหรือว่าจับมา mix นะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้ rank มันล่วงไปอ่ะคนนี้น่าจะมีอ่ะลองดูนะครับว่าเอ้ยแต่ว่า rank มีก็จริงแต่แต่ อ่าถ้วยเขาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ น่าจะพอสู้ได้ เพราะผมตั้งตัวป้องกันแค่ตัวเดียว หลอกๆเอาไว้ เนี่ย อ๋อแต่ว่าความอึดได้อยู่ความอึดต้นเกมเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะลดหลั่นเปอร์เซ็นต์ไปตามวินาทีนะทุกๆสามวินาทีใช่ไหม อ่าถ้าเราต่างจริงอ่ะมันก็พอเล่นได้ใน rank ที่ไม่สูงครับแต่ถ้า rank สูงมากๆผมว่าน่าจะยังนะอืมอ่ะคนนี้อันเนี้ยอันนี้เห็นชัดเจนอันนี้คือตึงมาก ตึงมากๆครับแล้วก็มีพันปีแล้วด้วยเดี๋ยวเราดูกันว่าจะเจาะเขาเข้าไหมจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าตอนนี้ buff ธาตุลมที่ได้ก็จะมีแค่ตัวเองนะครับ มีแค่ตัวเองที่ทำงานเนี่ยมันจะมี buff ต้นเกม ความเสียหายที่เราได้รับจะน้อยลงไปเพราะว่ามันมีไอ้เรื่องหกสิบวิเข้ามาช่วยโอ้ชนะได้ว่ะเจาะเขาเข้านะครับเออ rank ที่ไม่ได้ตึงมากนะแต่ว่าคนนี้ก็ก็แน่นอยู่นะแต่ก็เสี่ยงอ่ะถ้าเป็นแบบหลัก top serv ผมว่าน่าจะน่าจะยากมากอืมใช้คำนี้ได้เลยน่าจะยากอันนี้โอ้โหทำไมคนที่ของน้อยแม่งเปิดได้หมดแล้ววะ <laughs> ช้าว่ะ อ่าสิบสองนะครับ ลองดูคนนี้ หาคนที่มีแล้วกันเอาคนที่เขามีแน่ๆเราจะหวด ตำราห้าเอง เฮ้ย อ่ะโอ้เจอแต่ตำราน้อยเพราะว่าผมปล่อยแรงไว้ก่อนไงเออเนี่ยมันก็มีคนใช้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะ ทีมแปลกๆเยอะนี่ว่าแต่ว่าเราตั้งป้องกันเอาไว้ แปดนะครับ เอาชัวร์ไหมเอาชัวร์เลื่อนไปล่างสุดเจอแน่นอน ล่างสุดก็จะเป็นซีซั่นก่อนนะครับอันนี้ meta เก่าที่ตึงแน่ๆหลัก Grandmaster แน่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันส่งได้ด้วยทีมนี้ไป อารีนาครับถามว่าเล่นได้ไหมย้ำอีกครั้งเล่นได้ แต่มันไม่ใช่จุดเด่นเนี่ย ขนาดเราก็ใส่เพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังตายก่อนเลย <laughs> อืมอันเนี้ยพอเจอของจริงปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันมีจุดบอดที่เราจะเจอกันในการเล่น คือตัวมันเก่งแต่ดันมีตัวที่เก่งกว่าหลายๆตัวและดันมีพันปีมาใหม่ด้วย มันก็โดนลดทอนลงไปด้วยนะครับ โอเค วันนี้สายลมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าอัปเดตเนี้ยเขาทำมาเพื่อหอคอยนะ ใครที่ต้องการผ่านหอคอยให้มันง่าย ให้แบบชิวๆเนี่ยทำไว้ยามสโตนไม่ต้องเยอะ บวกหนึ่งแค่บวกหนึ่งก็ใช้งานได้จริงแล้ว ถ้าบวกสิบเนี่ยกำลังโอเคเลยก็ลองดูนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ